ลดไขมันแล้วเซ็กเสื่อมจริงหรือ เจ็ด เรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ไม่มีใครอยากบอกคุณ ตอนที่หนึ่งค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการที่เราเนี่ยลดน้ำหนักก็เพื่อลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย แล้วก็เราก็มักจะคิดว่าพอเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเราลดลงแล้วเนี่ยเราก็น่าจะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีความสุขกันใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะยังมีภัยเงียบอีกหลายอย่างที่ตามมาจากการที่เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเราลดลง มาฟังกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เรื่องที่หนึ่ง Body Dysmorphic Disorder หรือโรคไม่พอใจในรูปร่างของตัวเอง หลายคนน่าจะคิดนะคะว่าถ้าเกิดว่าพอเราออกกำลังกายแล้วเนี่ยน้ำหนักเราลดลง เออสุขภาพเราดีขึ้น เปอร์เซ็นต์ไขมันลดลง แล้วก็หุ่นดีแล้ว เราก็น่าจะพอใจในรูปร่างของตัวเองใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ หลายคนเนี่ยประสบกับปัญหาภาวะไม่พอใจในรูปร่างของตัวเอง หรือ Body Dysmorphic Disorder เนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็นนักเพาะกายค่ะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นนักเพาะกายที่เข้าแข่งขันต่างๆด้วยเนี่ย เขาก็จะมีความเครียดมากเลยนะคะ ก็คือเขาจะรู้สึกไม่ค่อยชอบใจในรูปร่างของเขาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเขากำลังซ้อมฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันอยู่เนี่ย แล้วปรากฏว่ากล้ามเนื้อเขาเนี่ยหายไปสักหนึ่งเซนนี่นะคะ เขาก็จะรู้สึกเครียดมากเลยนะคะผลสำรวจในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ พบว่ามีผู้ชายในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นโรคไม่พอใจในรูปร่างของตัวเองเนี่ยถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงอีก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่รู้สึกไม่พอใจในรูปร่างของตัวเองนอกจากนี้แล้วนะคะ เขาก็เลยไปสำรวจต่อค่ะ ในกลุ่มคนที่เข้ายิมเข้าฟิตเนสเป็นประจำนะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ พบว่ามีคนมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไม่พอใจในรูปร่างของตัวเองนะคะ ซึ่งโรคนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นมากๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จะนำไปสู่ภาวะโรคซึมเศร้านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นโรคบูลิเมียค่ะ ที่กินแล้วก็อาเจียนเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีรูปร่างอ้วน หรือว่านำไปสู่การใช้สารสเตียรอยด์อย่างผิดๆค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ หมออยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยคิดว่าที่เราออกกำลังกายเนี่ยเพื่อเราลดเปอร์เซ็นต์ไขมัน เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีค่ะ ไม่ใช่มีรูปร่างที่ดีนะคะ เรื่องที่สองค่ะ เรื่องหนังย้วย การที่น้ำหนักเราลดลงนะคะ ตัวไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังอะค่ะ มันก็จะหายไปด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่หายไปก็คือผิวหนังค่ะ ผิวหนังของคนเราเนี่ยมันยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ ไม่ได้หายไปตามน้ำหนักที่ลดลงค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่น้ำหนักเราลดลงเนี่ย หลายท่านก็จะประสบกับปัญหาผิวหนังย้วยนะคะ ซึ่งปัจจัยที่มีผลเกี่ยวข้องกับภาวะหนังย้วยเนี่ย ก็ได้แก่เรื่องของอายุนะคะ พันธุกรรมค่ะ ระยะเวลาที่เราอยู่กับน้ำหนักที่มันเยอะๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปริมาณน้ำหนักที่สามารถลดลงได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำหนักเกินมาเป็นระยะเวลานานนะคะ แล้วก็เรามีน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยเกินมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ เราก็จะมีโอกาสที่เกิดหนังย้วยได้มากขึ้นนะคะ ส่วนการป้องกันที่ไม่ให้เกิดหนังย้วยนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการรับประทานโปรตีนให้ถึงปริมาณที่กำหนดค่ะ การดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอนะคะ จะทำให้ลดการเกิดหนังย้วยได้ค่ะ เรื่องที่สามค่ะ เรื่องสมรรถภาพทางเพศ เราคงไม่เคยคิดนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรามีร่างกายที่ลีนมากเกินไป หมายถึงว่ามีกล้ามเนื้อเยอะๆ ไขมันน้อยๆเนี่ยค่ะ ก็ส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์โดยรวมค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข็งตัวขององคชาตนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลีนมากเกินไป จะทำให้องคชาตเนี่ยแข็งตัวได้ยากค่ะ แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปนะคะว่าอ้าวอย่างนี้ผอมไปก็ไม่ดีสิ อ้วนไปดีกว่า ไม่นะคะ อ้วนไปเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะ โดยในผู้ชายถ้าเกิดสมมุติว่ามีน้ำหนักตัวเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าไขมันเยอะขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็นว่ามีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยลดลงค่ะ แล้วก็จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้เช่นกันนะคะ ส่วนในผู้หญิงเนี่ยก็จะมีผลตรงกันข้ามค่ะ ก็คือถ้าเกิดผู้หญิงที่มีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ามีฮอร์โมนเพศชายหรือว่าเทสโทสเตอโรนเยอะขึ้น ในขณะที่ฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนเนี่ยลดลงค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าอ้วนมากไปก็ไม่ดีนะคะ ผอมมากไปก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะ มีการศึกษาในนักเพาะกายค่ะ โดยเฉพาะในช่วงก่อนการแข่งขันนะคะ ซึ่งเขาจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ลีนเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ พบว่าค่ะนักเพาะกายที่สามารถลดเปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ยจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในร่างกายนะคะ เหลือเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ในร่างกายเนี่ย พบว่าระดับฮอร์โมนเพศชายหรือว่าเทสโทสเตอโรนของเขาเนี่ยค่ะ ลดลงจาก เก้าจุดสองสอง นะคะ เหลือเพียงแค่ สองจุดสองสอง เท่านั้นค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าพอเปอร์เซ็นต์ไขมันลดปุ๊บเนี่ย ฮอร์โมนเพศชายก็ลดลงฮวบฮาบตามลงไปด้วยเช่นกันนะคะ แต่ข่าวดีก็คือสามารถหายได้ค่ะ โดยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเพิ่มระดับไขมันในร่างกายนะคะ ระดับของฮอร์โมนเพศชายหรือว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยค่ะ ก็จะกลับขึ้นมาปกติ ก็จะสามารถกลับมามีสมรรถภาพทางเพศแบบปกติได้ค่ะ สรุปนะคะ เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายที่เหมาะสมของผู้ชายก็คือ แปดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ของผู้หญิงนะคะ อยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้จะไม่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ จึงขอแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยรับประทานอาหารในกลุ่มของพวกไขมันเนี่ยอย่างน้อยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดที่ได้รับในแต่ละวันนะคะ เพื่อที่จะทำให้ระดับของฮอร์โมนเพศเนี่ยค่ะ คงที่แล้วก็ไม่มีปัญหาค่ะ นี่เป็นเพียง สาม เรื่องเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้พบกับตอนที่สองได้ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ